ทำไมวันนี้นิชนันเปลี่ยนค่ายทำไมนิชนันเปลี่ยนพรรคยังรักพรรคเพื่อไทยเหมือนเดิมแต่อุดมการณ์การต่อต้านรัฐประหารเข้มข้นกว่าก็คือพรรคก้าวไกลค่ะ ยังเคารพรักพรรคเพื่อไทยทุกคน แต่อุดมการณ์ที่มาณวันนี้ พรรคก้าวไกลต่อสู้กับอำนาจเผด็จการจริงๆและต่อสู้กับปัญหาเชิงโครงสร้างของประเทศไทยค่ะ น้ำนิชนันท์ วังคะฮาตค่ะขอเสียงคนเสื้อแดงหน่อยค่ะ ขอเสียงคนที่รักประชาธิปไตยที่ซื่อสัตย์ต่ออุดมการณ์ตัวเองด้วยค่ะ ขอเสียงคนที่ยืนหยัดต่อสู้กับเผด็จการด้วยค่ะตัวน้ำเองเป็นนักธุรกิจเป็นตั้งแต่ลูกจ้างเคยเป็นลูกจ้างระดับล่างจนมาเป็นผู้ประกอบการณวันนี้ทำมาหากินด้วยความซื่อสัตย์สุจริตไม่มีงานราชการไม่มีงานอะไรที่เป็นเปอร์เซ็นต์เงินทอนนิชนันไม่เอาค่ะ ทำมาหากินด้วยความซื่อสัตย์สุจริตจนมาวันหนึ่งมีเหตุการณ์2549ทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงจากที่เราเห็นประเทศไทยกำลังเจริญก้าวหน้าแล้วเราต้องมาสะดุดเพราะมีการยึดอำนาจตั้งแต่สมัยบิ๊กบังค่ะ ทำให้มีน้ำนิชนันเกิดขึ้นในจังหวัดชลบุรีเป็นแกนนำประชาชนต่อต้านรัฐประหารตั้งแต่ 2549 ขับเคลื่อนมาตลอดเพราะอยากเห็นประเทศไทยดี จนมามีรัฐบาล ที่มาจากการเลือกตั้ง เสร็จแล้วเป็นยังไงบริหารได้ไม่เท่าไหร่ก็มียึดอำนาจอีกแล้วค่ะพี่น้อง ทำไมวันนี้นิชนันเปลี่ยนค่ายทำไมนิชนันเปลี่ยนพรรคยังรักพรรคเพื่อไทยเหมือนเดิมแต่อุดมการณ์การต่อต้านรัฐประหารเข้มข้นกว่าก็คือพรรคก้าวไกลค่ะ ยังเคารพรักพรรคเพื่อไทยทุกคน แต่อุดมการณ์ที่มาณวันนี้ พรรคก้าวไกลต่อสู้กับอำนาจเผด็จการจริงๆและต่อสู้กับปัญหาเชิงโครงสร้างของประเทศไทยค่ะ และทำไมพวกเรารู้อยู่แล้วว่าปัญหาประเทศนี้คืออะไร แล้วจะไม่สนับสนุนก้าวไกลเหรอคะถามหน่อยสนับสนุนไหม พรรคก้าวไกลตอบโจทย์ไหม พรรคก้าวไกลพูดอะไรไม่ถูกต้องบ้าง อย่าบอกว่าพรรคก้าวไกลสุดโต่งในเมื่อเขาพูดความจริง มีใครกล้าพูดความจริงบ้างในประเทศนี้ การพูดความจริงในประเทศไทยโดนตัดสิทธิ์โดนยุบพรรค โดนคดีทางการเมืองนิชนันก็โดนมาแล้วคดีพลกค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้อาสาพี่น้องมาเหมือนเดิม ลงเขตสัตหีบเป็นเขตพี่น้องชาวทหารเรือแต่เชื่อไหมคะพี่น้องข้าราชการทหารเรือมีหัวใจรักประชาธิปไตยค่ะ มีทหารไม่กี่เปอร์เซ็นต์ที่ยังหวงอำนาจมีทหารไม่กี่เปอร์เซ็นต์ที่มาแทรกแซงขบวนการการเมืองมีทหารไม่กี่เปอร์เซ็นต์ที่ไม่รู้หน้าที่ของตัวเอง เราจะปฏิรูปกองทัพ พี่น้องชาวสัตหีบหลายๆคนเห็นด้วยกับนโยบายปฏิรูปกองทัพทั้งที่พวกเขาเป็นทหารเรือค่ะ มีตั้งแต่นายพลยันกทหารเกณฑ์ เพราะฉะนั้นพรรคก้าวไกลตอบโจทย์ที่สุดแล้ว นอกจากนี้สิ่งที่อยากจะบอกพ่อแม่พี่น้องชาวชลบุรี จังหวัดชลบุรีเป็นจังหวัดที่ใหญ่มีเศรษฐกิจดีมากเป็นอันดับต้นๆของประเทศ เราเป็นเมืองท่องเที่ยวเราเป็นบ้านที่สองของชาวต่างชาติเราไม่ได้มีแค่พัทยากับบางแสนแต่เรายังมีเมืองสัตหีบบางสะเล เป็นเมืองท่องเที่ยวแห่งใหม่เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดชลบุรีเป็นบ้านที่สองของชาวยุโรปเรายังมีสนามบินอุตภเปา เรายังมีสถานที่สวยงามเมืองท่องเที่ยวสัตหีบเรามีของดีแต่ทำไมเราไม่โฆษณาของดีเราเรายังต้องทำอะไรได้อีกเยอะแต่เพราะอะไรคะ เพราะบ้านเมืองเรา รัฐบาลไม่มีเสถียรภาพการเมืองถูกแทรกแซงตลอดแล้วจะเอาเวลาที่ไหนไปคิดกลโยบายดีๆวิสัยทัศน์ดีๆทั้งๆที่เรามีของดี ฝรั่งชาวยุโรปนักลงทุน ชอบคนไทยคนไทยยิ้มแย้มแจ่มใสทรัพยากรดีอุดมสมบูรณ์ไปที่ไหนก็ดีหมดแต่ทำไมต้องมีรัฐประหารทำไมพอบ้านเมืองดีทำไมทหารต้องออกมายึดอำนาจทำไมทหารไม่อยู่กับเป็นทหารเราอยากเห็นทหารอาชีพเราอยากเห็นบ้านเมืองเราเจริญเราอยากมีประเทศสวยงามเราอยากเห็นประเทศเราเหมือนญี่ปุ่น ที่มีสถาบันพระมหากษัตริย์เช่นกันเราอยากเห็นประเทศเราเหมือนประเทศอังกฤษเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณธนาธรพูดมาถูกต้องทั้งหมด เวลาเหลือน้อยมากตัวน้ำเองอยากพูดเยอะมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีเวลาจำกัดก็ขอฝากเลยว่าทุกอย่างวันนี้ก้าวไกลเท่านั้นที่สู้จริง คนที่มีอุดมการณ์มองไม่ออกไม่รู้จะตอบว่าไงแล้ว ก้าวไกลเท่านั้นที่กล้าชนกับเผด็จการทุกรูปแบบก้าวไกลเท่านั้นที่กล้าทลายทุนผูกขาดในประเทศนี้ ก้าวไกลเท่านั้นคือความหวังของประเทศกาทั้งสองใบพรรคก้าวไกลทั้งคนทั้งพรรค เราจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ด้วยกันเราพูดอย่างเดียวเปล่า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 ถ้าเราไม่มีอำนาจรัฐในมือเราไม่มีสิทธิ์ทำอะไรได้เลยแม้กระทั่งคุณธนาธรเข้าไปแล้วยังโดนตัดสิทธิ์ตั้ง10 ปี เพราะฉะนั้นอะไร พลังประชาชนเท่านั้น ตัดได้ยุบได้เกิดใหม่ได้ งวดนี้คือการแสดงพลังบริสุทธิ์ คือบทพิสูจน์ของการเมืองไทยว่า ประชาชนไม่ได้โง่แล้ว ทุกคนตาสว่างแล้ว ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV เพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ